สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Man United Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มกันที่หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งเป็นนัดที่ 24 ของฤดูกาลค่ะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้ว คริสตัลพาเลซ เกมนี้รูเบน อโมริมกุนซือปีศาจแดงมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น 6 คนจากเกมยูโรปาลีกนะคะ โดยส่งอเลฮันโดร กานาโชออกสตาร์ทเป็นตัวจริง องเดร โอนาน่า แฮร์รี่ แม็กควาย เลนี่โยโร อามัด ดิยาโล และมานูเอล อูกาเต้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริง ผลปรากฏว่าเจ้าถิ่นทัพปีศาจแดงแพ้คาบ้านต่อคริสตัลพาเลซไป 0-2 ค่ะ ทำให้แมนยูแพ้ไปแล้วถึง 11 นัดจากการลงสนามไป 24 เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และยังเป็นการแพ้คาบ้านครั้งที่ 7 จาก 13 เกมเหย้าในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยนะคะ ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรเทียบเท่ากับฤดูกาล 1893 ถึง 1894 ในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ ด้านรูเบน อโมริมกุนซือใหญ่ของทีมกล่าวหลังจบเกมว่าแม้ผลงานการแข่งขันในวันนี้จะดูเลวร้าย แต่โดยรวมแล้วทีมมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเกมก่อนหน้า การต่อบอลทำได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามการเสีย 2 ประตูและอาการบาดเจ็บของลีซันโดร มาร์ติเนสถือเป็นเรื่องหนักสำหรับทีม ซึ่งต้องรอดูอาการของเขาในวันถัดไป นอกจากนี้อโมริมยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าทีมพยายามพัฒนาโดยลดความผิดพลาดให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็มุ่งเน้นสร้างความสมดุล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญ เนื่องจากว่าทุกคนในสโมสรตระหนักถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แม้ตลาดนักเตะจะยังเปิดอยู่ และอาจมีโอกาสคว้าผู้เล่นใหม่เข้ามา แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการพัฒนาทีมให้ดีขึ้น ทีมรู้ว่าต้องการอะไร บางอย่างอาจเป็นไปได้ แต่บางอย่างก็อาจไม่เกิดขึ้น ต้องรอดูว่าหลังตลาดปิดแล้วทีมจะมีขุมกำลังในรูปแบบไหน สำหรับกรณีของมาคัส แรชฟอร์ดที่ย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวอโมริมบอกนะคะว่าการปล่อยนักเตะออกไปยืมตัวมีเป้าหมายเพื่อให้เขาได้มีโอกาสลงสนามและพัฒนาฝีเท้า หวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เข้าใจถึงข้อสงสัยในเรื่องนี้แต่ขอโฟกัสไปที่นักเตะที่ยังอยู่ในทีมเป็นหลัก ด้านบรูโน่ แฟร์นันด์ส มิดฟิลด์กัปตันทีมให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า หลังเกมที่ชนะทุกคนก็จะคุยกันและทุกอย่างก็จะกลายไปเป็นอดีต เกมวันนี้ก็เช่นกันทุกคนรู้ว่าความพ่ายแพ้กำลังจะกลายเป็นอดีต ก็ต้องโฟกัสไปที่เกมถัดไปเพื่อคว้า 3 แต้มในพรีเมียร์ลีก ทุกคนตระหนักดีถึงเรื่องนั้น และจำเป็นต้องชนะเพื่อให้ได้ 3 แต้ม แต่น่าเสียดายที่วันนี้เราไม่ได้ 3 แต้ม ทีมขาดความดุดันในการเจาะพื้นที่สุดท้าย แม้พยายามทุกอย่างเพื่อให้ได้ประตู ทีมเราต้องการผู้เล่นในแดนหน้ามากกว่านี้ เพื่อโอกาสในการทำประตูให้มากขึ้น และเพื่อสร้างโอกาสให้มากขึ้นนั่นเอง หลังไม่สามารถเก็บแต้มในบ้านได้ทำให้ตอนนี้ปีศาจแดงลงแข่งไป 24 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 11 มี 29 แต้มเท่าเดิมนะคะ หล่นลงมาอยู่ในอันดับที่ 13 ของตารางคะแนน โดยนัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นนัดที่ 25 ของฤดูกาลเนี่ยปีศาจแดงจะยกพลไปเยือนไก่เดยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นี้เวลา 23:30 น.แต่ก่อนที่จะออกไปเยือนไก่เดือยทองในลีกเนี่ยปีศาจแดงก็มีคิวเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 รอบที่ 4 ในคืนวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 3 นาฬิกา ปีศาจแดงเนี่ยผลงาน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะไป 4 แล้วก็แพ้ 1 นะคะ แต่ว่าหากจะนับเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีก 5 นัดเนี่ยพวกเขาทำผลงานชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 ส่วนผลงาน FA คัพอังกฤษรอบที่ผ่านมา พวกเขาบุกไปชนะปืนใหญ่ด้วยกันดวลจุดโทษ 5-3 หลังเสมอกันในเวลา 120 นาที 1-1 ความพร้อมของทีมในแมตช์นี้ค่ะจะหมดสิทธิ์ใช้งานลุค ชอ เมสันเมาส์และจอห์นนี่ อีแวนส์ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะคะส่วนผู้เล่นคนอื่นๆไม่มีปัญหาพร้อมลงสนามในเกมนี้ คาดว่าแมนยูจะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นอัลไทบายินดี กองหลังคาดว่าจะใช้งานมัทไทส์ เดลิก แฮร์รี่ แม็กควาย นูแซมาสราอุย กองกลางคาดว่าจะใช้งานอามัด ดิยาโล คอบบี้ ไมนู มานูเอล กาเต้ เดียโก ดาโล ขณะที่แนวรุกคาดว่าจะส่งอเลฮันโดร กานาโช บรูโน่ แฟร์นันด์ส คอยปั้นเกมให้กับหน้าเป้าอย่างราสมุส ฮอยลุน ขณะที่สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม แมนยูเหนือกว่าค่ะ โดยชนะมา 4 ครั้งและเสมอกัน 1 ครั้ง ด้านผลงานของปีศาจแดงในยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบลีกเฟส ที่ทำการแข่งขันกันทั้งหมด 8 นัด แบ่งออกเป็นเหย้า 4 นัด และเยือน 4 นัด ทีมอันดับที่ 1-8 จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ซึ่งหลังลงแข่งขันนัดที่ 8 นัดสุดท้ายของรอบลีกเฟสจบไป ก็ปรากฏว่าปีศาจแดงบุกไปชนะ FCSB 2-0 นะคะ นั่นทำให้ปีศาจแดงกลายเป็นทีมหนึ่งเดียวที่ไร้พ่ายในรอบลีกเฟส โดยพวกเขาลงแข่ง 8 นัด ชนะ 5 เสมอ 3 นัด มี 18 แต้ม ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมแบบอัตโนมัติค่ะ สำหรับการจับสลากในรอบ 16 ทีมสุดท้ายจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ภารกิจสำคัญสำหรับปีศาจแดงก็คือการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้แล้วค่ะ ซึ่งก็จะเป็นทางลัดให้ได้ไปเล่นในรายการที่ใหญ่กว่าอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า เพราะหากจะหวังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 13 มีเพียงแค่ 29 แต้มนะคะ เรียกว่าโอกาสในการลุ้นติดท็อปโฟร์ยากมากๆเลยละค่ะ เพราะว่ามีแต้มห่างจากแมนซิตี้ทีมอันดับที่ 4 ซึ่งเป็นโควต้าสุดท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ถึง 12 แต้มด้วยกันค่ะ ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะของทัพปีศาจแดงกันนะคะ ล่าสุดมีการประกาศคว้าตัวแพทริก ดอกูแบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์กจากเลเช่สโมสรในกาโชซีเรียไอตาลีอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะ โดยเซ็นสัญญายาวกับปีศาจแดงเป็นเวลา 5 ปี หรือว่าจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2030 พร้อมออปชั่นต่อ 1 ปี ส่วนค่าตัวมีรายงานว่าอยู่ที่ 30 ล้านยูโร หรือว่าประมาณ 1,050 ล้านบาท ยังไม่รวมโบนัสต่างๆนะคะ สำหรับดอกูเนี่ยมาจากครอบครัวชาวไนจีเรียที่เกิดในเดนมาร์กทำให้ได้เข้าร่วมทีมอะคาเดมี่ของนอร์เจนแลนด์จนต่อมาในปี 2022 ก็ได้ย้ายไปอยู่กับเลเช่ กระทั่งถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2023 นะคะ โดยฝากผลงานลงเล่นไปทั้งหมด 57 เกม ทำได้ 5 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ ส่วนกับทีมชาติเดนมาร์กเขาเคยผ่านการรับใช้ทีมชุดเยาวชนมาทั้งในรุ่น U18 U19 U20 และ U21 กระทั่งก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่ค่ะ แล้วก็ได้ลงเล่นไปแล้ว 4 เกมด้วยกัน ทั้งนี้ดอกูสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งทางริมเส้นทั้งสองฝั่งนะคะ จะได้สวมเสื้อหมายเลข 13 ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยนักเตะรายนี้ถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ 2 ซึ่งทางแมนยูคว้าตัวมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการในช่วงตลาดหน้าหนาว ต่อจากเอเดนเฮเวนเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย 18 ปีที่ย้ายมาจากอาร์เซนอลค่ะ ด้านมาคัส แรดฟอร์ดเขากลายไปเป็นนักเตะรายใหม่ของแอสตันวิลล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังแถลงข่าวเปิดตัวแข้งรายนี้ ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลปัจจุบัน สำนักข่าว BBC ระบุว่าวิลล่าจะเป็นฝ่ายจ่ายค่าเหนื่อยให้แรดฟอร์ดอย่างน้อย 75% ของที่รับอยู่ปัจจุบันสัปดาห์ละ 125,000 ปอนด์และอย่างแนบเงื่อนไขซื้อขาดภายหลังไว้ด้วยค่ะด้วยราคา 40 ล้านปอนด์ทั้งนี้สตาร์วัย 27 ปีน่ะกลายเป็นส่วนเกินของปีศาจแดงในยุคของกุนซือรูเบน อโมริมนะคะโดยนักเตะโดนตัดชื่อออกจากทีมในเกมที่ต้นสังกัดชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 และหลังจากนั้นก็ไม่ได้ลงสนามในนามนักเตะแมนยูอีกเลยละค่ะ นั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งหมดของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนำมาฝากกันนะคะโดยคุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ครบทุกทีมเลยละค่ะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ